สวัสดีทุกท่านช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับไกด์อีเวนต์ใหม่ของ Konosuba เซิร์ฟ Japan นะครับ ก็เรียกว่า
遊覧イベントが開催
อีเวนต์นี้อยู่ได้ 9 วันนะครับ เป็นอีเวนต์ที่
コアトリ
เราต้องมาตี mage หุ่นยนต์นะครับเรียกว่า mage หุ่นยนต์ในดินแดน คุ้นเคยนะครับ มันเป็น mage นั่นเองนะครับ mage ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเงื่อนไข skill นะครับ
帰りに行きましょう。
ก็ mage ตัวนี้จะแพ้พวก skill ธาตุน้ำนะครับ เป็นหลักแล้วก็ mage ตัวนี้จะตีธาตุไฟเป็นหลักแล้วมีเพิ่มตรงตีกายภาพด้วยนะครับ ก็เรียกว่า ไม่ค่อยเก่งมากแต่ตัวนี้ผมลงมาหลายรอบแล้วมันอึดมากครับ มันอึดจริง อึดจนแบบว่าทีมกายภาพผมไปไม่รอดเลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับตัวแจกก็คือจะเป็นน้องเมจังนะครับเป็นธาตุน้ำด้วย แต่ตัวนี้อาจจะไม่ดีเพราะมันมี skill แค่เพิ่มโล่ กับ skill นะครับ เอานี้เอาไปเล่น ถ้าอวยจะเอาน้องลงก็ ลงได้ นะครับ ก็มาเริ่มต้นเลยนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด2ทีมที่ผมจัดมานะ ก็ทีมแรกนะครับเป็นทีมกายภาพนะครับ ทีมกายภาพล้วนนะ ก็ทีมกายภาพนี้ผมบอกว่ามันยังแล้วแต่ชะตากรรมว่า บอสน่ะจะตีตัว damage เราตายหมดไหมนะครับ เพราะทีมนี้ไม่มี heal เลยนะครับ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไป let's go
このスバ。
อันนี้ผมชาร์จไปแล้ว เดี๋ยวผมลืมอธิบาย skill เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
この思い出するかな。
บอสมันมี ulti นะครับ มันอันไม่แรงนะบอส ulti มันแรงแต่ เวลาตีบอสแรงมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว ลดกายภาพอะไรแบบนั้นนะครับ ตายครับ แถวหลังตายหมดครับ อันนี้ดวงไม่ดีนะ รู้สึกดวงไม่ดีนะครับ นี้ดวงไม่ดีเนี่ย ว้า เสียโจเยอะนะเนี่ยครับ ไหม บางทีบล็อกก็ตีคีนะ นั่นตีช้าด้วย จมผมก็หมดแล้ว ก็ กายภาพผมบางทีว่าตี
このス
ทีเดียวตายนะ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ ทีมกายภาพ
解除します。
อันนี้ที่ผมตีผ่านรอบเดียวนี้ผมมันแล้วแต่ดวงกายภาพนะ มันเล่นยากมากเพราะเอิดมากเลยอยู่ดีครับ ถ้าเราไม่มีเอาตัว damage หนาๆมาจัดตัวบอสนี้ ยากดูนะครับ ยากอยู่นะ
エリス様に感謝。
ยากอยู่นะครับ เรียกว่ายากมาก
このスマ。
อ่ะ อธิบายให้ฟังก่อนเลยนะครับว่าทีมกายภาพผมนะครับ ทีมกายภาพของผมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หมดเลย ไม่มีตัว sup เลยนะครับ สามารถ ถ้าคุณว่า damage ใครเบาที่สุดคุณเช็คที่ skill ได้เลยว่า จะ skill ใครเบาสุดนะครับ ก็ หลักๆนะ อันนี้เบาสุดนะ จะมี skill mix นะครับ ก็ดัตก็เบาสุดนะครับ เบาใน skill แรกนะ ก็สามารถเปลี่ยน skill เอาตัว heal มาใส่ได้1ตัวนะครับ ก็เอาอิริกะออกก็ได้นะครับ เพราะอิริกะมันเป็น buff กายภาพใช่ไหมล่ะ buff ล้วนหรือใส่ตัวละคร เช่น
喉が渇いたんですか？
น้อง ชินี้ก็ได้นะครับ ชิน้ำนะครับ ชิเอโรน้ำ
私のジュースは飲んで
ซัมเมอร์นะครับ สามารถเล่นได้เพราะมี skill ถ้าน้องเลือดเยอะน้องจะตีแรงนะครับ แล้วก็แถมด้วยว่ามี heal ด้วยนะครับ มี heal แล้วเพิ่มเวท แต่น้องเหมาะกับทีมเวทมาก ถ้าคิดไม่ไหวว่าทีมกายภาพไม่ไหวก็ไปเล่นทีมเวทได้นะครับ แต่ทีมเวทอธิบายต่อจากนี้ นะครับ ก็ เล่นได้หมดนะครับ มันมีทุกตัวที่สามารถเล่นได้นะครับ หรือ ไปเอาเน้นตัวของออกวานี้ก็ได้นะครับ มี skill heal ด้วย
クエスト
มี skill เพิ่มด้วย แต่ไม่มี skill ลดต้านทานอะไรนะครับ แต่
それ。
ตัวน้องของตัวนี้ก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ skill จาก skill ที่2มันจะเบาหน่อยนะ ก็ดูว่า cooldown ไหนมันเร็วสุด ก็เน้นตัวนั้นก็ได้นะครับ อ่ะ ทีมนี้ผมก็จะอธิบายให้สั้นๆนะครับ ก็จะมีตัว ลดความเร็วโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับทีม และมี skill ติดควันดำ skill ไอ้ติดควันดำนี่มันจะมีโอกาสติดน้อยมากนะครับ ติดน้อยมาก บางทีก็ติด บางทีอาจจะไม่ติดนะครับ ก็ skill ส่วนแถวหลังผมก็จะมีเพิ่มกายภาพกับติดช็อตนะครับ แล้วก็จะมี ถ้ามิซึริเราอ่ะมีเลือดมากกว่า 70 มันจะตีแรงขึ้น แล้วก็มี skill ป้องกันสถานะ buff แต่อันนี้เอามาเฉยๆนะครับ ก็ส่วน PT ก็เน้นเป็นกายภาพ ส่วน อย่างอื่นอันนี้ก็ ใส่อย่างอื่นได้นะครับเดี๋ยวหลังท้ายมาผมจะอธิบายว่าธาตุน้ำตัวไหนที่เอามาน่าใช้ในอีเวนต์นี้บ้างนะครับเพราะเปิดไม่ออกนะ อ่ะ ทีมเวทอธิบายทีมเวทไปเลยดีกว่าครับอ่ะทีมเวทนะครับก็อธิบายให้ฟังนะครับก็ เป็นทีมเวทเน้นแรงแรง แรงมากนะครับแรงมาก ก็บอสตัวนี้มันจะเป็นแพ้เวทแต่เราจะเน้นธาตุน้ำล้วนๆนะครับ เน้น buff ด้วย ถ้าใครที่ไม่มีวิท legend สามารถเอาวิท ธาตุน้ำตัวอื่นมาลงได้นะครับเป็นวิทธรรมดาได้นะครับเล่นได้เหมือนกัน ส่วนยุนยุน ไม่มียุนยุนตัวนี้ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นยุนยุนออนซัมเมอร์ได้นะครับยุนยุนซัมเมอร์ก็เล่นได้ เหมือนกัน ที่ ดูมานะครับ ก็3ดาวก็เล่นได้หมดนะถ้ามีธาตุน้ำนะครับเป็นยุนยุน หรือตัวนี้ก็เล่นได้นะเนี่ย ที่ผมลืมไปปั่นมาถ้าเลือดเยอะก็ ตีแรงแล้วลดความเร็วโจมตีมันเป็น skill ตัวแรกเลย ก็ดีนะครับ ก็ เอาวิท มาแทง มาทำ damage ลดต้านทานเวทนะครับก็เรียกว่าเอามาดีมาก ก็มี skill ถ้าเป็น legend ก็จะมี skill ถ้าศัตรูมี buff มันก็จะตีแรงขึ้น ทุกอย่างเลยนะครับมันจะตีแรงขึ้นหมดเลยมันดีมากตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนยุนยุนเอามาลดต้านทานเวทเพื่อ ulti อันนี้ชาร์จนานเกินแล้วก็เอามาลดต้านทานเวทไปก่อน ส่วนเอมิเลียถ้าไม่มีเอมิเลียสามารถเอาควา หรือตัวเมกุมิธาตุน้ำเอามาเป็น damage ได้นะครับ ได้เหมือนกันก็เรียกว่าเอมิเลียจะมีข้อดีคือเอามาเพิ่มเกรด ulti แล้วก็มี heal เป็นหลัก แค่นี้เลย ส่วน ลินก็เอามาลดต้านทานเวทแต่อันนี้ ไม่มีผลอะไรกับมอนตัวนี้เลย ส่วนเอ รุนะครับก็จะเอามาเพิ่มเวท เฉยๆนะครับ ก็มาลองทีมนี้กันเลยดีกว่าครับทีมนี้ผมบอกว่า perfect มากเพราะมันแรงมาก
このすば。
敵を発見、排除します。
นี่ชาร์จไปครับ มอสจะตีไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ จะให้บอสเล็งตัว ฮิวเราเลยค่ะนะครับเล็งก็ได้นะ ทีมนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันเป็นทีมแบบ damage หนาๆเอา อันนี้ skill ติดแล้วนะ อันนี้ดูจะตายนะครับ
いつでも行ける。
ยุนยุนก็ตายแล้วเราก็ buff เวทไป โอ้โคตรแรงนะเอมิเลียธาตุน้ำ skill อะแรงมากเลยนะครับ
お任せを。
แรงมากเลยนะครับ ผมว่าทีมนี้อ่ะ perfect แล้ว ตายไปหนึ่งครับ นะครับมันก็แรงนะ
はあ。
ต้องให้เอมิเลียใช้ ulti แล้วก็ฟาดไปทีเดียวแล้วก็ไซวิสแทน จบครับ มันก็ประมาณ9นาทีอ่ะเกือบหมดเวลานะทีมนี้ เรียกว่า perfect มากครับก็ damage หลักๆก็จะเป็นวิทนะลองมาก็จะเป็นเอมิเลียแล้วก็จะเป็นยุนยุนนะครับ เรียกว่าทีมนี้ perfect ที่สุดแล้วที่จัดมา
このスバ。
สรุปไปฟังนะครับทีมเวทกับทีมกายภาพมันก็เล่นได้แหละแต่ทีมกายภาพจะเล่นยากหน่อยเพราะบอสมันตีแรงถ้าเราไม่มีตัวละครที่มันมี damage หนาๆแรงๆก็อาจจะเล่นยากนะครับ อาจจะเล่นยากในการส่วนหนึ่งแต่ว่าทีมเวทมัน damage หนาจัดแล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ ส่วนประดับอาวุธก็ใส่ประดับเป็นธาตุกันธาตุไฟนะครับเพราะมันเป็นธาตุไฟ ส่วน อาวุธก็ใส่แล้วแต่คุณว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับแล้วแต่เลยใส่มาเลย นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ประมาณนี้กับไกด์นะ
病院前は
ส่วนของแลกรางวัลนะผมแนะนำให้แลกวัตถุดิบของน้องเมย์ไปก่อนนะครับ1รอบ
祭りは
แลกให้หมดก่อนแล้วไปแลกไอ้ตัวนี้ครับตั๋วเปิดหา skill sup มานะครับที่เหลือก็แล้วแต่คุณว่าจะแลกหมดไหมนะครับแค่นั้นแหละ ส่วนตัวละครที่ ทุกคนถามว่าตัวไหนเหมาะลงดีนะครับก็จะมีไม่กี่ตัวนะครับที่ผม
困りごとがあった時。
จะแนะนำมาก็จะตอนนี้ผมยังไม่มีนะ เริ่มต้นนะครับคาซึมะตัวนี้จะไม่แนะนำเอาไว้ลงกับอีเวนต์นี้เพราะ มันลดแค่ลดกายภาพเถอะแต่มัน skill แรงไหมถ้า skill ถ้าตัวละครเราเวล ถ้า skill มาเวล5มันก็แรงนะมันเล่นได้แหละ ออกว่าออกก็สามารถเล่นได้
カジャ
แต่คุณต้องมี
やっぱりクラシアートは
ทักษะ skill เพิ่มให้เอาควา skill เอาความันแรงขึ้น จึงสามารถเล่นได้นะครับ เล่นได้แน่นอน เล่นได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวละครตัวละครที่กายภาพที่แนะนำที่สุดก็จะเป็น ของฝั่งไอริสนะครับไอริสที่เก่งที่สุดแล้วตอนนี้ ไอริสไหน ไอริสนะครับก็จะ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ไอริสน่าจะอยู่ข้างบนสุดนะ น้องไอริสนะครับก็เป็นตัวละคร limited นะครับ limited ที่เปิดต้องเปิดเอา เพราะมันเป็นตัว limited ที่ในง่ายแกลเลอรี่ไม่มีนะครับ หรือ ถ้าไม่มีก็ไปเล่นทีมเวท ถ้าไม่มีเอมิเลียก็สามารถเอาตัว buff อย่างเช่นตัว
空にあんな綺麗なお花が
เอมิยูคาตะได้นะครับ มันก็เล่นได้เหมือนกัน
ハマ族の人たちは
มี skill โล่กันไฟด้วยนะครับ มันดีมากตรงนี้แหละ ก็สามารถมาเล่นได้ เหมือนกัน
好きなメニューを選んで。
ก็คลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน bye ครับผม